สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลัง อุ้ย หน้าไฟคืองามแท้ เรากำลังลงไฮ่ลงนาเนาะ จะย่างไปหาคุณแม่กับน้องสาวหล่าอยู่ทุ่งนาพี่น้อง ก็บ่ได้ถือน้ำเย็นไปดอก <laughs> น้ำเย็นเจ้าของซื้อตั้งแต่สปอนเซอร์ที่ซื้อมากินเจ้าของเนาะ ส่วนน้ำเขียวอยู่เทิง บ่ได้ถือไปนำ โอ้ น่าจะเอาขนมสักห่อสองห่อลงไปเนาะ เอาขนมดีบ่วะ เอาขนมนั่นแหละไปเอา กลับไปเอาขนมก่อนพี่น้อง ลงไปสักห่อสองห่อไปกิน เดี๋ยวเพิ่นหิวข้าวเพิ่นเมื่อยได้ เดี๋ยวสิบอก เอ้ย ลูกสาวมาแล้วบ่ได้หยังมาต้อน ที่จริงซื้อมาก็ซื้อมาตลอดนะพี่น้อง บางทีก็ซื้อขนมไข่ บางทีก็ซื้อนู่นนี่นั่นเนาะ ซื้อมาตลอด คันมาเพิ่นก็ได้ บ่ขาดดอกพี่น้องเอ้ย นานๆมาทีหนึ่งก็ต้องมีแนวติดไม้ติดมือมา บ่แม่นว่ามาเพื่อนู่นนี่นั่นได้พี่น้อง ซื้อมาให้ลาวกิน แนวละอย่างซื้อมาให้ลาวกิน อุ้ย เป็ดก็ใหญ่ เอาขนมแน่จักสองห่อ เอาลงไปให้แม่ น้องสาวเอื้อยเปิดกันสั่นนะ แต่ว่าภาพมันบ่อยากชัด ภาพมันอยากเบลอ ตอนนี้นะคะ แต่ภาพมันก็สิซูมบ่ได้บัดนี้นะ ตอนนี้เราก็ลงย่างลงมาทุ่งนาเนาะ โอ้ พี่น้อง ข้าวงามอีหลีปีนี้ ฝั่งนี้ก็สิเป็นข้าวของลุงเนาะ ของแม่ป้าผู้เสียพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่นั่นแหละเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวนาสาวเอื้อยเนาะ ข้าวก็บ่ได้หลายเด้อพี่น้อง นาน่ะ ฮ่อมเดียวนี่ แต่ค่านี่ขึ้นมาหานี่ ก็บ่ได้หลายดอก แต่ละปี แต่ละปีก็ได้ 100 กว่าเนาะ บางปีก็บ่ฮอด 100 สอบ บางปีก็ 100 กว่า สิเห็นอยู่บ่นะ สองแม่ลูกอยู่ลุ่มนี่ น้ำหนองใหญ่เขาเต็มหนองเลยเนาะ ข้าวงามเลยพี่น้อง บ่ได้มีหญ้าจักตี้ข้าวนะ บ่คือบ้านสีเขียว <laughs> บ้านสีเขียวนี่ โอ้ย จักมีแต่หญ้า มื้อนี้ก็หลกได้ไฮ่เดียว ตอนแรกก็บ่ได้หลกอีกซ้ำ <laughs> ดูสิ มันงดงามกะด้อ เดี๋ยวจะบ่ใส่กันสั่น อันนี้คือใส่กันสั่น บ่ใส่กันสั่นสิเป็นอันนั้นพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะ พี่น้อง บ่ใส่กันสั่นมันก็สิเป็นอันนี้ มันก็สิสั่นจั่งซี้แหละ ภาพมันก็สิชัดกว่าเนาะ สามารถซูมได้ อะไรของมึงฮะ คือมีตัวเดียว แล้วก็ดำแล้วนาก็ได้ จักอยู่ในไสแล้วบัดนี้ ว่าแม่นข้ามห้วยแล้วบ่จัก นาลุงนี่ก็ นาแม่ป้าก็หลายเด้พี่น้อง พู้น ฮอดเถียง ยาวลงมาพี้ ที่จริงนะฮอดห้วย ย่างลงมา บ่แม่นไปข้ามห้วยแล้วบ่ คือบ่เห็นเลย เฮาสิพาไปเบิ่งสวนมันเลยพี่น้อง โอ้ มันงามเด้อพี่น้องคะ มันงามเด้ปีนี้ ปีกายนี่ก็งามแบบนี้แหละ มันงามอีหลีเนาะ อันนี้คือมันสำปะหลังเนาะ ปลูกขายพี่น้องเอ้ย เอามากินได้อยู่ได้ หัวมันก็ได้ น้องสาวหล่าไปทางใดเนาะ เฮาก็สิตามฮอยวัวไป มีแต่ฮอยงัวพี่น้อง ทางนี้ไปได้บ่วะ เบิ่งทางนี้เฮ็ดก็งาม ฮะ เฮ็ดก็งาม เบิ่งข้างนี้นะ อ๋อ มีผักติ้วด้วย ข้ามาจั่งสิเก็บ ย่างลงมาห้วยพี่น้องเอ้ย เพิ่นพางัวข้ามห้วยนี่ หนึ่งนี่แนมลงมายังเห็นอยู่ ไวอีหลี น้ำใสอีหลี คุณอาเทนมาหาหน่อไม้ว่าซั่น หาหน่อไม้ไปต้มเด้อมื้ออื่น หาหน่อไม้ที่ไหนคะ ไม่มีค่ะ เก็บผักติ้วมาเลยพี่น้องเอ้ย ผักติ้วออก ไปเลี้ยงอยู่ทางไหนเด้เนาะ คุณแม่เฮานี่ คุณแม่กับน้องสาวหล่านี่ โอ้ย ก็บ่เห็นเห็ดปวกเนี่ยนะจักหมู่ วาสนาเอื้อยกันแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ ผักติ้วพี่น้อง นี่เห็นแต่ฮอยงัวไป ตามไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันทางหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นผักติ้วอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นนี้บ่งามปานใด บ่เก็บ ไปเก็บมาต้นทางหน้าเนาะ มันจะ สวนมันเขานะพี่น้อง ป๊า อุ้ย ผักติ้ว อ๋อ ผักติ้ว อ๋อ สวนมันพ่อใหญ่นี่คืองามแท้ งามอีหลีเด้อพี่น้อง สวนมันนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักติ้วก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้มาแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย มาก็บ่เห็นคุณแม่กับน้องสาวหล่า จักไปทางใด พางัวน่ะไปทางส่งพู้นแหละ แต่ว่าสาวเอื้อยย่างมาหาเก็บผักติ้วเนาะ ก็สิย่างเลาะลงนั่นแหละ มาแล้วก็บ่เห็น <laughs> ก็สิไปหาทางใด ที่จริงโคกมันก็กว้างอยู่ได้พี่น้องเนาะ สาวเอื้อยบ่ได้มาโดนเลยพี่น้อง ป่ามันก็ได้หกหลาย แต่กี้มันบ่ได้หกขนาดนี้ ป่ามันแปน เดี๋ยวนี้เนี่ยหกเบิด มีแต่ป่า ป่าหาเห็ดสาวเอื้อยเบิดแล้วตะกี้แถวนี้พี่น้อง เดี๋ยวนี้นั่นบ่เห็นแล้ว บ่ได้มาโดนเลย หกเบิดเลย เฮาก็สิย่างเลาะลงลุ่มพู้นแหละ เทื่อไปเห็นอยู่ทางลุ่มเนาะ บ่เห็นทางลุ่มก็จักสิไปหาทางใด เป็นทางลุ่มก็เมือพี่น้อง คนที่สงสัยสิเลาะหาเห็ดเลยบ่จัก โอ้ย เมื่อย เบิดสภาพพี่น้อง บ่ได้มาย่างเลาะในนี้โดนแล้วได้ เขาก็สิว่าไผเนาะย่างมาเลาะแถวนี้ หากเสียงหมากกะโหลกงัวก็บ่ได้ยินพี่น้อง เสียงเคาะเสียงกระดิ่งก็บ่ได้ยิน จักไปทางใด แถวนี้ก็บ่เห็นฮอย ย่านลงส่งอยู่พี่น้อง ลงแถวป่าอยู่ เดี๋ยวสิไปย่างเลาะแถวป่าเนาะ เผื่อเห็นเนาะพี่น้อง โอ้ย สภาพ เหนื่อย มีผักติ้วอีกแล้ว ผักติ้วอีกแล้วพี่น้อง ผักติ้วนี่นี่ โอ้ย ผักติ้วนี่นี่นี่ ตอนนี้ก็เหน็บไปอยู่ <laughs> แหละ ก็เก็บผักติ้วมานำพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถ้าไปเห็นตอนพาแม่กับน้องสาวหล่าจั่งสิถ่ายอีกพี่น้อง แล้วยังไงก็รอเบิ่งหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย จักอยู่ไสคุณแม่กับน้องสาวหล่าก็ได้ โอ้ย พี่น้อง เลาะไปเลาะมาบ่เห็นตาแม่ แต่ว่ามาเห็นเห็ดละโงก โอ้ย ดอกเดียว บ่มีไข่อีกได้ พี่น้อง เลาะมาแล้วมาเจออีก <laughs> สามสี่จุ่มน้อยๆ เห็ดดอก หากินบ่อนเขาเก็บได้นี่ บ่อนเขาเก็บพี่น้อง ของเอาบ่เบิด จักบ่อนไผเก็บตัวนี้ มันกำลังขึ้นใหม่เนาะ ดอกนี้แฮงกะใหญ่พี่น้องเอ้ย หัก ถืกเขาเหยียบ ย่างมารอบหนึ่งแล้วบ่เห็นพี่น้อง รอบสอง ย่างมารอบสองจะได้เห็น สงสัยไปเล่นทางเทิงพุ้น เห็นงัวแล้วย่างขึ้นมา รอหาเพิ่นน่ะเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย 30 กว่านาทีนะคะ เห็นเห็ดปวกอยู่ในนาเจ้าของนั่นแหละ ได้ยินแต่เสียงท่าแม่ ในป่านี่พี่น้อง ในป่า บางป่านี่ ค่อยไป ค่อยไป อ้วนน่ะเห็นเนาะ เห็นสาวเอื้อยแล้ว อีอ้วนไปไสเนาะ นั่นไป พรไส ย่างเลาะจนเมื่อย เฮาย่างมาฮอบหนึ่งแล้วบ่เห็นนี่นะ
โอ้ย
ในทรายพ่อพลตัวใด
อันนี้มันเก็บในหนทางอันนี้
ไปเลี้ยงทางใดก็เฮาเลาะหาจุด
โอ้ย งัวเลี้ยงนำป่านี่ สบายดีพี่น้อง
อ้าว
เด้เห็ด มันยังน้อยๆ ตัวนี้ก็ อุ้ย อันปอกอันนั้นแล้ว อันนี้มันบ่ทันได้นั่นแล้ว
น้อยก็เก็บเอาดีกว่า
โอ้ย มันสิทันเขาอีหยังหำ มื้อคืน มื้อเช้านี่พากันไปแต่ 3 โมง มันยังพอดีเต็มสองตา
เอาในไส ฮะ ให้ในนาหั่นน่ะสองสามจุ่ม ว่าเจ้าเก็บมื้อเช้าบ่
เออ บ่เลยจะเก็บอ่ะ เมื่อสิก่อน หน่อยไหลงัวมือ
ทางขึ้นน่ะได้ สามสี่ดอก มีแต่ดอก
ดอกจูมบ่
กำลังบาน หักแน่นได้
หักหลายได้ อันมื้อเช้านี่พอดีกระตาปากกว้างกว่านี้กับกระตาใหญ่กว่านี้ ร้อยอูก็จนว่าเต็มหม้อ น้อยเอามาส่งเลย สี่ห้าถุงเลยได้ ห้าถุง บ่แม่นสิพอ หกเจ็ดถุงเลยเด้อ
หกเจ็ดถุงมันก็บ่หาย
ฮะ
หกเจ็ดถุงมันก็บ่หาย หาเลาะเก็บผักติ้วเลยนี่
อึดแท้ๆ ผักติ้ว
มันบ่ได้มีแม่ มีแต่ผักติ้วแดง มึงว่ากูเป็นไผ
สบายดีพี่น้อง
ให้เอาเห็ดมาส่งก็บ่เอา เมืออีกตลอดมันนี่
โอ้ย มันยากเลี้ยงงัวนี่แหละนี่
ยากเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เหตุผลนางก็ได้
ผู้เดียวน่ะบ่คุ้ม
แล้วใส่เห็ดน่ะ
ผู้เดียวก็บ่คุ้มงัวน่ะ
อีดอก
ไปแม่ ไก่หน้าเขาแล้วนะ
มาใส่ลูก มาใส่ ขูดน้ำ เมือจั่งเก็บเอาลูก ถ้าคือจะโทรมึงมา ย่านมึงบ่มาว่ะ
โอ้ย ว่าสิมาเอาเห็ด
อยากว่ามา มาให้นอนแล้วมาหาเก็บดี
โอ้ย
เพิ่นย่านมึงบ่
ไปนอนอยู่เฮือนยายมังพุ้น
เออ เป็นอะไร
งั้น
อาการหนัก
โอ้ย ผักติ้วเนี่ยเนาะ สิหอบเมือยังกระดกกระโดด
มันบ่มีอีอ้วน เอานี่ขนมนี่
ไปย่างเข้าไปซอก
เอา ดอนตัวน่ะ มาใส่นะแม่
ขนม
นะ
ไปเลย
ขอบใจหลาย
โอ้ย
เก็บผักใจหลายๆ เด้อ
มึงเสียวอยู่
อุ้ย ผักติ้วขี้หลายๆ ก็ยังเอา
มันงามส่ำนี้แล้วนี่ เก็บเอาให้กูแม่ มันงามนี่ นี่ เร็วๆ
ผักติ้วขาวก็บ่ว่า
นี่แหละผักติ้วขาว เออ ผักติ้วแดงบ่ ผักติ้วขาว อันนี้นั่นอ้วน
แดง
โอ้ย มันขาว
แม่สิถือให้นี่ มา จะมี
อ่ะ ขนมมึง มึงจะกินหรือไม่กิน มึงจะกินหรือไม่กิน
สิพาไอ้เหี้ยไปโลด เขาสิเบิ่งให้
โอ้ย บ่ทันเขาเลยแม่เอ้ย เขาเอาเบิดแล้วแหละ
เอาไปเก็บลำ เก็บลำเนี่ย เก็บมากินกะ มีแต่หม่องลำ โอ้ย เหี้ย ขนาดลำยังได้ช่องตาเมื่อวานเช้านี่นะ
ที่จริงก็ได้กินตลอดดอกเห็ด มันหักมา บ่ได้มาโดน
ปีนี้แหละ
โดนบ่เมือนี่
บ่เฮิงเนาะ สิเมือเลยเด้
5 โมงได้
อ้าว โมงเมือละ
พี่น้องเอ้ย เฮาถ้าเมือพ้อกันอยู่เที่ยงพุ้นเด้ ไปตอนเก็บเห็ดไหม ไปเบิ่งอยู่พุ้น ตอนนี้กำลังกลับค่ะพี่น้องค่ะ
นั่งไหลงัวกัดพี่น้องเอ้ย นั่นนี่ละเลี้ยงงัวคนเดียวนะบ่คุ้ม
งัวหลายโตโพด เห็นผักติ้วหนูก็สิเก็บเอาอีก โอ้ย นั่นแม่ข้างหน้าจ้ะนะแม่
อันนี้ นี่อะไรอันนี้
นั่นแหละ
อันนี้ อุ้ย อันนี้งามโตนะ
โอ้ย เบิดงามเลยได้แม่นี่นะ
โอ้ย ผักติ้วงาม ตอนหาตัวเนี้ยขาว
ผักติ้วขาวบ่แม่นติอันนี้ก็ได้
ขาวอยู่เหมือนหักแดง
นั่นได้ผักติ้วขาวซะ
นี่นะได้หัวนะ หัวเอ้ย หัวทำนะ
มาพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ได้เลาะแถวป่าแถวดง
เก็บเอา
เก็บเอาอ้วน มันบ่มี บ้านสีเขียวบ่ได้มีผักติ้วเด้อ หานดาดพี่น้องเอ้ย
แดงเบิด จนไข่
บ่ได้ดาดแต่แม่ ได้ดาดหนูด้วย คราวนี้ก็ว่านี่พี่น้อง
เด้น่ะ
หัวเข่าปาดเป็นปืนขึ้นเลยพู้น
เจ็บขนาด
เป็นปืนขึ้นเลย โอ้
ย หลายยังบ่ได้เซา จักมาแต่ไสยังก็ย่างมาหันเพราะว่า
อยู่ในใบติ้ว
ใบติ้วบ่นั่นน่ะ
เออ ใบจิก
มาใส่กระต่าสิ
ไปเก็บเอาเห็ด
มา
พี่น้องโอ้ย มันเป็นหมื่นพุ่นเลยได้ นี่กำลังเป็นหมื่นนี่ หานดาดอลีรอได้พี่น้องโอ้ย
ช่องนาเฮาตัวนี้
นี่แหละทางขึ้น
ทางขึ้นนี่
จะเก็บเอาบ่มื้อเช้านี่
เอ๊ะ เก็บ
ค่อยเองบ่
ทางนี้
นี่วางนี่
เอา เขาเก็บได้หยังเก็บได้
อ้าว เว้นจะเก็บบ่
มีแต่เขาบอกเอกแล้วมันยัง
มีแต่ดอกงามๆ ได้ ดอกแบบหนาๆ อีแม่
เออ
คือสิได้หลายเติบอยู่เบิ่ง
มื้อนั้นน่ะกะบอกเอกเอาข้างนี่กะมาเยื่องแต่ 3 โมง เพื่อกูมาเลยเต็มกระตา เต็มขอดเสือ
เฮ็ดหลายอหลี
โอ้ย ย่างสิเด้
ผักติ้วเต็มคือตา แบตกับอีเบิร์ดเลย
ฮะ
โอ้ย แบตเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เหลือ 2 เปอร์เซ็นต์ สงสัยสิจบส่ำนี้เลย บ่ได้ถือสายสากมานำ โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง เนี่ยจิ้มด้วยใช่ไหม กาบ่เบิดซ้ำ แม่พี่น้อง เก็บเห็ดพี่น้อง
บอนพาตัวเก็บปีนั้นเด้ ในกอไผ่นี่เด้ฮะ เออ อันร้อยโล
นี่ดอกหนึ่ง พี่แม่ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งอยู่พุ้น หลายดอกเติบอยู่ใด
นี่เต็มกระตา
ดอกหนึ่งนะฮะ อยู่หั้นนะ เอาบ่ทันได้เก็บ
โอ้นะ งามนะ
นี่
เออ เขาเก็บลูกอัน เขาเยื่องเบิดคืน
นี่ดอกหนึ่งงาม ดอกนี้งาม
พี่น้องเอ้ย
จิ้มอันตีนมันนะแม่ มันหนา เขาก็เลยบ่หักเอา
เด้พี่น้อง เห็ดมันงาม งาม